สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ในช่วงบ่ายวันพุธนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาศิลปะกับครูต้าศิริอร แร่ทองนะคะ และในวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสีค่ะ
สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือหลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถบอกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสีได้ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันว่า วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสีมีอะไรบ้างนะคะ สไลด์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับความหมายของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสีนะคะ ก็คือหมายถึงเครื่องมือที่ช่วยสร้างสรรค์ผลงานภาพวาดระบายสี ได้แก่พวกกระดาษ ดินสอ ยางลบ พู่กัน จานสี สีประเภทต่างๆ เป็นต้นค่ะ ค่ะ ในการวาดภาพระบายสีนะคะ จำเป็นจะต้องมีวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสี เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้ในการวาดภาพระบายสี และอุปกรณ์แต่ละชนิดนั้นจะมีวิธีการเก็บดูแลรักษายังไง เพื่อที่จะทำให้อุปกรณ์นั้นสามารถใช้งานได้ยาวนานและคงทนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ชนิดที่หนึ่งก็คือดินสอนะคะ ดินสอเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพหรือร่างภาพนะคะ ซึ่งดินสอเนี่ยเขาจะมีระดับความเข้มของไส้ดินสอนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนใช้ดินสอ เอช บี นะคะ ในการวาดภาพระบายสีเนี่ย สีที่ได้อะจะมีเป็นลักษณะเป็นสีอ่อน เมื่อเราวาดลงไปบนกระดาษ เนื่องจากว่าไส้ดินสอของเขาจะมีความแข็ง ดินสอ เอช บี ก็คือดินสอที่นักเรียนใช้ในการเขียนหนังสือนั่นเองค่ะ ซึ่งดินสอประเภทนี้เนื่องจากมันมีความอ่อน เขาก็นิยมใช้ในการร่างภาพก่อนระบายสีนะคะ ต่อมาดินสอประเภทต่อมาก็คือพวกดินสอ สอง บี ที่มีความเข้มระดับ สอง บี ไปจนถึง หก บี หรือดินสอประเภท อี อี นะคะ ดินสอประเภทนี้นะคะ เมื่อนักเรียนขีดลงไปบนกระดาษ จะให้สีที่มีความเข้ม เนื่องจากว่าไส้ดินสอของเขามีความอ่อน เพราะฉะนั้นดินสอประเภทนี้เนื่องจากมันมีความเข้ม เขาก็เลยใช้ในการตัดเส้นหรือแรงเงานั่นเองค่ะสำหรับวิธีการเก็บรักษาดินสอนะคะ หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ชนิดที่สองก็คือยางลบนั่นเองค่ะ ซึ่งยางลบนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการวาดภาพระบายสีที่เราไม่สามารถขาดได้นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะในการร่างภาพนั้นนะคะ กว่าเราจะได้รูปที่ต้องการนะคะ ก็จะต้องมีการลบอีกอยู่หลายครั้ง เพื่อเอาเส้นที่ไม่จำเป็นออก ซึ่งยางลบที่นิยมใช้ในการวาดภาพระบายสีก็คือเป็นยางลบเนื้ออ่อนที่มีสีขาวค่ะ สำหรับการดูแลรักษายางลบนะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำความสะอาดโดยใช้นิ้วของเรานี่แหละค่ะ เอาสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ที่ตัวยางลบออก จากนั้นก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ ต่อมาอุปกรณ์ชนิดที่สามที่ใช้ในการวาดภาพระบายสีก็คือกระดาษนั่นเองค่ะ ซึ่งกระดาษนะคะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการวาดภาพระบายสี ซึ่งกระดาษแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันไป ตัวอย่างเช่น กระดาษที่มีความหนา แปดสิบ แกรมนะคะ กระดาษประเภทนี้ใช้ในการวาดเส้นด้วยดินสอหรือสีไม้ค่ะ ต่อมากระดาษที่มีความหนา สองร้อย แกรม หรือเรียกว่ากระดาษ หนึ่งร้อย ปอนด์นะคะ ซึ่งครูคิดว่านักเรียนคงรู้จักกระดาษร้อยปอนด์นะคะ ซึ่งกระดาษประเภทนี้นะคะ มีทั้งที่เป็นผิวเรียบและผิวหยาบนะคะ สำหรับกระดาษร้อยปอนด์ที่มีลักษณะเป็นผิวหยาบนะคะ เหมาะสำหรับวาดภาพระบายสีด้วยสีน้ำ สีโปสเตอร์ หรือสีชอล์กเป็นต้นค่ะ และสำหรับการดูแลรักษานะคะ ในการดูแลรักษากระดาษ นักเรียนไม่ควรจะเก็บด้วยวิธีการหักพับหรืองอ เพราะว่าจะทำให้กระดาษเสียรูปทรงหรือยับนั่นเองค่ะ สี่ ดินสอสีหรือสีไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งดินสอสีหรือสีไม้นี้นะคะ จะมีคุณสมบัติคล้ายดินสอตรงที่ว่าสามารถใช้ในการเขียนและระบายสีได้ และสามารถผสมสีโดยการระบายทับกันค่ะ และที่พิเศษเลยนะคะ จะมีสีไม้บางชนิดนะคะ ที่ระบายลงไปบนกระดาษแล้ว สามารถใช้พู่กันจุ่มน้ำไปแต้มทำให้เกิดการผสมสีกันได้ค่ะ สำหรับการจัดเก็บสีไม้หรือดินสอสีนี่นะคะ ทำได้โดยการเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ เก็บเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ ห้า สีเทียนนะคะ สีเทียนเนี่ยจะมีลักษณะของเนื้อสีผสมอยู่กับไขค่ะ ซึ่งลักษณะของสีเทียนเนี่ยนะคะ จะเป็นแท่งคล้ายชอล์ก และเมื่อเราระบายสีเทียนนี้ลงไปบนกระดาษนะคะ จะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีไขเคลือบอยู่ที่กระดาษ มีความเงาค่ะ และคุณสมบัติพิเศษของสีเทียนก็คือ สามารถกั้นน้ำไม่ไม่ให้ซึมผ่านได้ค่ะ วิธีการเก็บดูแลรักษาก็คือ เมื่อใช้เสร็จแล้วก็เก็บเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ หก สีชอล์กค่ะ สีชอล์กเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับสีเทียน แต่ว่าสีชอล์กเนี่ยจะมีปริมาณเนื้อสีมากกว่า ทำให้ภาพที่ระบายด้วยสีชอล์กเนี่ยนะคะ จะมีสีสันที่สดใสมากกว่าสีเทียนนะคะ สำหรับวิธีการเก็บรักษาก็คือหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้เก็บเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ เจ็ด สีน้ำนะคะ สีน้ำเนี่ยจะมีคุณสมบัติโปร่งใส ในการใช้สีน้ำนะคะ เราจะใช้น้ำเป็นตัวผสมค่ะ และในการเก็บรักษานะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้ปิดฝาหลอดสีให้แน่นค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปเก็บเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อย แปด สีโปสเตอร์ค่ะ สีโปสเตอร์นะคะ มีคุณสมบัติทึบแสงค่ะ และเวลาใช้นะคะ ก็ต้องมีการผสมน้ำ เช่นเดียวกับสีน้ำนะคะ และในการผสมน้ำก็คือผสมในปริมาณที่เหมาะสม ไม่เหลว ไม่ข้นจนเกินไป เพื่อที่จะทำให้สีที่ระบายเสร็จเนี่ย มีความเรียบเนียนค่ะ วิธีการเก็บรักษานะคะ ก็คือเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้ปิดฝาสีให้สนิท แล้วนำไปเก็บให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันการแห้งของสีค่ะ เก้า สีเมจิกนะคะ สีเมจิกเนี่ยสามารถใช้เขียนหรือระบายสีก็ได้นะคะ ซึ่งในการใช้สีเมจิกในการระบายนะคะ ควรใช้สีอ่อนก่อน แล้วตามด้วยสีเข้มนะคะ ซึ่งในการเก็บรักษาเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้รีบปิดฝาทันทีนะคะ เพื่อป้องกันสีแห้ง แล้วก็นำไปเก็บเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ สิบ พู่กันนะคะ พู่กันเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการผสมสี และระบายสีพวกสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ค่ะ สำหรับการดูแลหรือเก็บรักษานะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้ล้างขนพู่กันให้สะอาด แล้วก็ลูบปลายขนนะคะ ให้เรียบแหลม ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วนำไปเก็บนะคะ และในการเก็บนะคะ ควรวางพู่กันให้ปลายพู่กันนะคะ ชี้ขึ้นเหมือนดังในรูป หรือวางไว้ในกล่องนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อไม่ให้ปลายพู่กันบิดงอค่ะ สิบเอ็ด จานสีค่ะ จานสีนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้แบ่งสี เมื่อเทสีออกมาจากหลอดหรือขวดนะคะ แล้วก็ใช้ในการผสมสีด้วยค่ะ ซึ่งจานสีนะคะ จะมีช่องอยู่หลายช่องนะคะ เพื่อใช้ในการผสมสีนั่นเองค่ะ และในการเก็บรักษานะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้ว ให้ล้างให้สะอาด เช็ดให้แห้ง แล้วนำไปเก็บให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ สำหรับสไลด์นี้นะคะ เป็นสไลด์สรุปเนื้อหาเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสี หลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วเมื่อตะกี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาสรุปเนื้อหาเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันอีกครั้งค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการระบายสีประกอบไปด้วย หนึ่ง ดินสอนะคะ ดินสอเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพหรือร่างภาพค่ะ สอง ยางลบนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการลบเส้นที่ไม่จำเป็นค่ะ สาม กระดาษเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญนะคะ ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสี และ ต่อมาก็คือเป็นพวกสีนะคะ ได้แก่พวกสีไม้ สีเทียน สีชอล์ก สีน้ำ สีโปสเตอร์ สีเมจิกนะคะ ซึ่งสีต่างๆพวกนี้นะคะ เป็นจะช่วยในการเพิ่มสีสันให้กับรูปภาพของเราค่ะ และสิบ พู่กันนะคะ พู่กันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการระบายสีพวกสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ค่ะ สิบเอ็ด จานสีนะคะ จานสีเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแบ่งสีหรือผสมสีนั่นเองค่ะ
ครูมีการบ้านมาให้นักเรียนทำกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้ค่ะ
การบ้านในวันนี้นะคะก็คือใบงานที่ห้า ประจำวันพุธที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายวิชาศิลปะ รหัสวิชา สคศาลา หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อนามสกุลของตัวเองมานะคะ พร้อมระบุว่าอยู่ชั้นป สี่ ทับไหนค่ะ สำหรับคำสั่งของการบ้านในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งครูมีคำถามให้นักเรียนทั้งหมด ห้า ข้อ นักเรียนก็เขียนโจทย์แล้วก็เขียนตอบใต้คำถามนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ย้ำว่าให้เขียนโจทย์มาด้วยนะคะ ไม่เขียนเฉพาะคำตอบนะคะ
สำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูและตั้งใจเรียน และที่สำคัญอย่าลืมทำการบ้านนะคะ แล้วเรามาเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ